สเต็ปไอเอ มันกินแล้วไอเอ
ไอ้เอง เป็นไงเป็นไงบ้างมันเป็นไง
ที่ดาว
มันเป็นยังไง
เบิ้ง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  เบิ้งเบิ้ง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ปลาใหญ่แท้
ตอนนี้ครับรุ่นไปน้ำตีนาซะก่อน
ป้าพุ่นน่ะของแกมบุ่มนะ
แจมแจม แจมบุ๋ม แจมบุ๋มอันนี้เอ้ยครับบ่ครับนี่ เออ
โอ้มัน
สวัสดีครับสบายดีครับ ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผมก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า อยู่กับสาวลาวคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้สิไปหยังน้อ สบายดีค่ะ
สบายดี
ค่ะสิไปไสน้อ
วันนี้ไอเอจะพาเขาไปซิดเบ็ดเอาไอเออยากกินมะพร้าว
ขึ้นไหม ที่ขึ้นไหมขึ้นไหมที่หน้า
ดีได้นี่นะ
ทานนี้ก็
บ่ยากมีไหม
ได้เดี๋ยวไป
โอ้ย
เดี๋ยวต่อยให้
หน่วยอ่อน
โอ้จะได้สิไตคือยายปิกเด้
บ่จำเป็นต้องอยู่นี่บุมเบียม
ๆโอ้ย ฮะ
อยู่สวนเพิ่นมันมีอยู่ซุ่มอยู่ต่ำๆน่ะ
ป้าอันนี้มันเข้าก้าว่ะ
โอ้
ปิดเอาก็ได้
เฮ้ยกูอยากเฮ็ดคอนเทนต์นะเฮ้ยแบบขึ้นแบบคนมะพร้าวปิด
อืม
เอานะเอาเท่ๆเลยเด้
ไป
ไปทุกคน
สิพาไปเอามาถือเอา
ไปไปซิกเบ็ด
ถือเอาอุปกรณ์หมู่เจ้าเลยเอามานี่กล้องเจ้า
มา
ข้อยสิพาไปซิด
บอกคือนิทานกล้อง <laughs> เอามานี่กล่อง
อืม
นี่
เจ้า
มะพร้าว พอดี
ไหม
ภาพขึ้นบ่ได้ยันตกไป
ไป
ไปไปค่ะไปใส่เบ็ดภารกิจเรา
แก้มบุ๋มอบอบอบมักบ่ใหญ่ๆจังซี้
มาเอ้ย
บุ๋มบิมมา
เอ้ยตี้มักบ่ใหญ่ๆแบบนี้นะ
ไม่ <laughs> บ่มักไง
อยากกินอีหลีก่อ
มักถ่ายลำๆเป็นแล้วเว้าไปเว้าไปก็มีแต่ลามกอีกแต่ว่าไปมันบ่แม่นครับพี่น้องครับลองเบิ่งดิ
ยังลำลำบ่บ่เอ้ยโอ้มักนาว
เห็นแต่ผู้อื่นเว้าเจ้าของลองเว้านำผู้อื่นมันบ่คือเด้
ลองที่ไหนเอ๋ น้องอยากตอนเขาจะไปเอาปลา
นี่แหละคุณเอ๋ย
ตัวไหนนะ
นั่งนี่เลยนี่เลยนี่เลย
โอ้มีบนนั่งให้พร้อมอ้ายฉันจองเด้อบนนั่งนี่เด้อจะนั่ง
แม่นแม่น อยู่ไสลานเบ็ดอ่ะโอ้
เด้
ป๋าเบ็ดอยู่ไสป๋า
เด้ เอ๊ะบ่เบิ่งเลยก็จังว่าเด้อยู่หั่นเด้นี่เด้
โอ้นี่นี่นี่
นี่
มีดวงบ่บุ๋ม
บ่มี
บ่มีเดี๋ยว
ตัวนี้มีนี่นะ
มันหลายอันอยู่
เออเอาตอนนั้นก่อน
เอาลองมึงดิลองมึงดิลองมึงดิ
ลองเบิ่ง
ใส่อะไรเฮียนะ
กินบ่
เอาเงี้ยใส่ดิ
มา
อู้ดาปลาด่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อทุกคน
เออลองดิ
ตายอ้ายขี้เกลือนนี่หว่า
อืมจับไหม
ใส่เลย
ใส่เลย ใส่ละขั้นเบ็ดนะ มีต้นมาบ่ เอาแก้มบุ๋มทา ชิดกตินาทาเดี๋ยวเอไปเอาอันนั้น
นอน
นี่นะทุกคน
ไอไปเอาเบ็ดถาพี่น้องครับนี่แหละครับสิเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันครับว่าสาวลาวมาไทยเฮ็ดหยังแหน่นะครับก็สิเอา บรรยากาศบ้านๆเฮานี่ล่ะซิดเบ็ดนี่ล่ะให้เบิ่ง อันนี้มันมีดวงบ่นอ โอ้คือขึ้นสูงแท้ล่ะ เฮ้ยมีแต่คัน ดวงหายอ่ะ มีแต่คันบ่มีโอ้โอ้ผีดิผีดิผีดิ นี่แหละครับเป็นอู้พูดอะปลานะอู้ ธรรมชาติล้วนๆปลาซิวก็หลาย ปลา พี่น้องครับ ฮะ น้องนั่นละน้องนั่นละ ไอเองไอเอง มาพี่มาพี่สนามมา บุ๋มบิ๋มโอนทีหน้ามา ปอนมาเบิ่ง ป่าพี่น้อง สิมานบ่นี่ ฮะ มาล้อมมึงด้วยมาล้อมมึงด้วยเนี่ย แม่นความอีหลีบ่ นี่ครับพี่น้องครับพา อาตีนากับแก้มบุ๋มมาซิดเบ็ดจักหน่อยน้องนี่ป่ะปะ อย่าไปอีก อย่ามาอีกอย่ามาอีก
โอ้กูบ่มีมือ
จับไปยัง
จับแล้ว
ไฟให้มันดิ้นนะนาง มามาอีกใส่ให้
มาเห็นอันนี้นะ
เอาจับเอากล้อง
อ่ะจับให้ตีนะ
อืม อืม
มา
ฮะ
เฮ้ยใส่เบ็ด
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออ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 
โอ้
เอา ดึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมผม
อู้ฟ้าผ่าสิเจ้า
ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย เฮ้ย
มาแท้เดี๋ยวเห็นบ่
อย่ามันปักมือนะเธอ
เฮ้ย จริงๆด้วย
อืม
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยันปักมือยันปักมือ
บ่บ่ถ้าเอาอาหารก็ได้
อืม
เดี๋ยวจับโซ่เลยเด้อ จับโซ่กล้องเลยดู บิดให้นะ
โอ้โหกับเกาะเกาะเกาะอีบุม
เอาบุ๋มเอา
ไปเลย
เออเอมันเกาะกัน โอ้ยยา
อะไรเกาะเบ็ดบ่
แม่โอ้โหฟ้าห้องฟ้าผ่าเมื่อกี้นี้ทุกคนเดี๋ยวมาแปลงก่อนเนาะเดี๋ยว
เอาบุ๋มเอา
น้องเอาเหยื่อเก่ามันสิได้บ่
เดี๋ยว นี่มีมือค่ะ
มาเอาจะจับกล้องให้
อ่ะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ตีน่าดรอปตัวมันกินก่อน
อืม
เกาะกัน
เอา เห็นแต่หน้ายืด
เอาเอามาพี่ไม่พี่ระวังระวังอันนั้นนะตีหน้ามาตีหน้ามา
อันนี้เหยื่อเก่าได้นี่นะ
เอาคือบ่ใส่ไหม
เออลองเบิ่งมันสิได้บ่
เนื้อเก่ามันก็กินอยู่ดอกมันมันเนื้อมันยัง
นี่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 ได้แล้วนี่
เฮ้ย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 
จบไปแล้วแม่
เฮ้ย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 
เดี๋ยวไปแล้ว
เอาแม่แม่เอาแม่ทกเลยติดแล้วดึงแล้ว ยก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 
ของไผ่
เนี่ยหลังนี่แล้ว
ของบุ๋มอ่ะ
ยังตี
มันบ่ทันได้แล่นเว้ย
มัน
เฮ้ยบุ๋ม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  เฮ้ย
โอ้กลัวกลัวมาแล้วเออ
เอาตามความเข้าใจเจ้าของเลยนะ
มันลักกิน ไม่มานหรอก
ทีน่าใส่ใส่เงี้ยไหม
เออ
ครับ อันนี้ก่อน
น้ำมันแห้งลงหลายเด้อ ปล่อยลงเส้นหวัง
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
กินอยู่นี่นายเอนี่นาย
บ่เฮ้ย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 บุ๋มบุ๋ม
เดี๋ยวดึงเลย ปลาคอแม่ปลาคอแม่ กินต้มปลาคอได้ไหม
นี่ครับพี่น้องครับเข้ามาลุ้นกันครับว่า เป็นจังไดคือบ่ สายซิดเบ็ดอ่ะ
เหยื่อมันบ่แม่นมันกินเหยื่อมันเบิดแล้วปะจ๊ะ
ไหนที่บอก
อืมเอาใส่ไหมเอาใส่ไหม
ไกล ตีไปไกลคนนั้น
เอาใส่ไหมวะปะแต่งเงี้ยเห็นไหมเนี่ย
เนื้อมันไอเหยียดปวดมัน ดึงจันเออ
เอของตีน่ายุดก็ได้
มันดึง
เออ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ย้อนไปไกล
ซื้อของตีน่าก็ได้
เอา เอาบุมบิมเอา
อ่ะ
เอาของบุมมา
อืม ดื้อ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 ปะอยู่รูปเลย
ขออนุญาตบ้างเลยเด้อ
กดละ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยบุ๋มบุ๋มบุ๋มบิมเห็นบ่เห็นบ่พูดอ่ะ
ไปละ
พูนเนี่ย
เอา ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
อุ้ย
ปล่อยมันตัวน้อย
เอาหัวหัน
ตัวน้อย
บ่
ปล่อย
ระวังเด้ออีหล่าระวังมือเด้อ ตีน่ามาใส่เงียไหม
ใส่แล้ว
ตัวน้อยทุกคนเขาจะปล่อยมัน
อ่าพี่น้องครับได้มันละ
เฮ็ด
ได้มันละอ้าวปล่อย
ยามเขาโยนให้มันปล่อยปล่อยคือบอก กลับ
เอาตีน่าเลยรุ่นตีน่ารุ่นตีน่ารุ่นตีน่า
ได้ปลาคอ
ไปดึงกลับมา
ตีน่าตีน่าแก้มบุ๋ม เฮ้ยมันเกี่ยวกันบุ๋ม
ไม่ไม่ท่านเออตีไปคือพยัญน่ะมันจัง
เฮ้ยตีเอาตีน่า
ไกล
ปลากัดอยู่กินดึงมา
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าว่าได้ตัวเก่ากิน
กินแล้ว
ตีน่าตีน่าตีน่า เฮ้ยเฮ้ยเตี้ยบุ๋มเตี้ยบุ๋ม
ยัง
เออเออเออ
อันคนถ่ายลุ้นก่อนเลย
โอเคโอเคบ่ปากบ่ปาก
<laughs>
สินิ่งๆเอา
กินแล้วกินแล้ว มันลากแล้วมันลาก
อุ้ยตัวน้อย
ปลาน้อย ไปออกดู
เจ้าบุ๋มมันลากบ่
เอามันออก
แมนมันลากไปพูน เอา
ลากแล้ว
ปลาน้อยมันยอมอือ
เออ
เขาจะเอาตัวปลาใหญ่ได้แล้ว
ปลาน้อย ปลาน้อยแล้ว
ตัวมันหยอกกันวะอย่าหยอกเอื้อยเด้อบักลาครับ
เนี่ย มันลากครับ
น้อยปลาน้อย
บักลาครับเอื้อยบ่กินเจ้าดอก
ระวังมือเลย
อืมอย่าหยอกเอื้อยเด้
อืม
อย่าสวบเด้ เอื้อยสิกินตัวใหญ่เอื้อยบ่กินเจ้าดอก
มาตอดป้อมเนี่ย
อืม ใครที่ตนเอื้อที่ตนเจ้า
เอื้อยต้นบักลายังบ่มี
ตัวตีน่าได้ตัวแรกไงเติบเด้อ
แม่นตีหน้ามัน
เหมือน
เอื้อยอีต้นบักลายังบ่มีแขว
อืม
พันกันไว้
เอ้ยครับ
พูนเอาไปไกล
เอ้ยฟาดไปไกลนะครับเอ้ย
ปาดไปเลยเออ
เออ
กินแล้ว
อ๋อมันคือบ่ไป เอาไปละ
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
เธอติดดีแท้ตัวนี้นะอุ้ยไปแล้วอุ้ยไอเอไปแล้ว
เฮ้ยติน่า
มันโยกมันโยก
แกคิดว่าฉันเล่นกับแกเหรอ
เจียมบุ๋มเอ้าแหม่บุ๋มโอ
โอ้
้
ย ตัวน้อยๆเนาะ
ย
ได้แต่บักลาครับนี่แหละ
ไม่กินก้อนเลย
เอะเอะ
ระวังบักลาครับย้ายมากินดอก ย้ายนะ
เรียกเนื้อเป็นโตรอดนี่
เมตูมักอันยับยับ
เอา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 เงี้ยเงี้ยเงี้ยรถบุ๋มบิ๋ม
ตัวใหญ่ เนื้อน้อยมัน
ใหญ่แล้วได้นี่
ใส่ไม้ใส่ไม้เฮ็ดก่อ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 ใส่เลย
คันเฮาคันเฮาคันเฮาบ่เลือกเฮาได้หลายเลยแต่ว่าอันนี้มันน้องเฮา
อืม
กล้องตีหน้าถ่ายเลย
เดี๋ยวนะสลับกันนะ
เสียงมันประมาณนี้
มา ตอนนี้ครับรุ่นไปน้ำตีหน้าซะก่อน
ป้าพุ่นน่ะของแก้มบุ๋มนะโอ้มันลองแล้วมันมันแล้ว
แจมแจม แจมบุ๋ม แจมบุ๋มอันนี้เอ้ยครับบ่ครับนี่ เออ
โอ้มันคือบดิ้นวะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยครับ
นี่ทุกคน
เอ้ยครับเอ้ยครับ
ได้แล้วได้บักลาแล้ว
ตีน่าแดนแล้วบ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีไหม
ยกมึงดู
โอ
มันโย้กซื่
ย มันหยอด
อๆ
เบิ่งดูเฮาเฮาได้อันจักอันจักโตแล้วเอาแล้วมันใหญ่แล้วนี่
ตัวนี้เอาป่ะนี่ เอาเลยบ่ปล่อยโอเค
บ่ปล่อยแล้ว เบิ่งอยู่คู่ดูได้จักโตตีนา
เอาใส่เอาใส่ นี่
อืม
บมบิมข้องข้องหลายๆ เอาเนื้อเดียนข้องตัวใหญ่ๆ
โอเคบ่
อืม
รู้สึกว่า
มันได้เนาะตัวน้อยโพดหั่น
แม่น พอบ่
เฮ็ดเป็นปุ่มใหญ่ๆให้เอลองมึงบ่
ไอ้ลองไหม
เออเอลองเบิ่งเอา
เฮาเฮายังข้ามได้บ่
ได้เลยบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวนะไอ้ปิดของเกมบุมก็ได้
เอา เอาใครของตีหน้าไปเลย ได้แล้วล่ะได้ให้ไรแล้วล่ะเอากัน
มามาสิจับอ้ายสิจับ Thank you
เอา ได้เอง กล้องกดไป
กินแล้ว ขอประคอเด้อ
คอแสบสุดแล้วเนาะ
อืม
เอาละเอาละ
ใช่ใช่ปิดกล้องคนของเรา
ไปเลย
ไป
ครับไปพุ่นไปพุ่นกันนะ ไป รวมยอดกัน เห็นหุงปะล่ะ
รวมยอดกัน
มา คักก็ได้ป่าไอเลีย เออโอ้ตัวใหญ่เด้อของอ้ายนะ คุยเราคุยอีก
เออกับตัวเดียวนั่นล่ะ
<laughs> ส้มติดดู
ได้ตัวเดียวก็คุยเอาเลยว่าคุยเท้านะ
ตัวเดียวก็คุยมันก็ซ้ำของแก้วบุ๋มสิบโตพุ่นเด้อของตีน่าสิบโตพุ่นเด้อ
น่าจะได้ตัวใหญ่อยู่เด้อ
อืม เด้อเด้อเด้อ ผู้ใดได้ตัวใดกินตัวนั้นเนาะ มา
ลอยมา
นี่บอกผลงานน่ะ นี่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 เราใส่น่ะ
เต็มเม็ด
ได้นะปัดไปยัง
เออใช่ดิ
เออดิเขาเรียกให้ใส่
เออ อ่าผลงานโอ้ของตัวใหญ่ของไอเอ๋
เอ อ โอ้ของของไอเด้อของไอเด้ออีหลาเด้อผู้ละผู้ละตัวเด้อนี่เด้
ตัวปานกลางมันของแกมบูเบอร์
เมื่อบลาโดเมื่อบลาเมื่อเออสนิทเลยปัญหาแถวว่า
นี่
เออ
รวยโอ
อืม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 
เดี๋ยวโยการไปละเย่กาไกแล้วเย่
อืม
เออเออจับ
เราทำไม
เอาไหมไหมไหมเบื้องหลังวันนี้นะเอา
เออ
อืม
จับแม่จับกล้องไหม
อืม
เออ
จับมา
มาเติมดินเลยเย่กาไกแล้วเย่
อืม
เป็นหลังไอเห็นปะ
หนึ่งสองสามกันนับไหม
เออ เยอะเลยเยอะเลย
เออเย่กะแกแล้วเย่
เอ
อืม
มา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 
อบักการเว้ยละ
เออเออไปเลย
อืม
เย่ปั๊มนี่เลยเฮี้ยงเถอะว่ะห้าลุยสมการเนาะมา
ห่วย เอออำแต่งแล้วหาเราเรานี่ลำแต่งแล้วหาเรา
แล้วน่ะฉันจะมันคุณไทย
เอะคือหาแดกขึ้นโนโนคือพอได้หาแดก
เออ๊ หาแล้วไปเบิ่นเบอร์แล้วไปเบิ่นเบอร์แล้ว
เอ๊ะ
อมไว้ใจไว้ไหม
ก็มาเบื่อนี่ยังก็หาลังมือเกล็บก็ถึงโน
บอกอะไรอย่างงี้บอก นอนซะดู ฮะ
ทีนี้บาลำแต่งเหอะ
อมแตงที่สนิทแตง
เมื่อเราหบไปในกูเรากูตำหนิสุดเลยนะนี่
แกแกซะ
เย้เฮียงลุยบ่จะมาเนาะมาเนาะ
กูก็มาเบื่อน
ไปลองมาไหม
นี่อันไอ้นี่มากูก็มาเบื่อน
มาเลย มายังนี่นี่มะ
ไม่ไอ้ลงมาเบื่อนนะ
การกะ การกล้าป่ะ
เออการกะ
เยอะเยอะมือ
กินเบิ่ง
เชี่ยวหัว
เอ่อเริ่มมาเริ่มมา
กินได้บ่
อืมรำรำรำ
เด้มันว่ามันกินบ่ได้
อืม
น้ำหมดนะเรานะมันเบื่อนเหอะ
มันไหม้มันไหม้เบิ่งดู
ลำเสมอรำเสมอ
เนี่ยเอ้ยหน้านี่เอ้ย
อืม รำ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 
เจ๋งงับนี่ละ
เออจะลองมา
เหี้ยถ่ายถ่าย แสดงหมักเย้เย้
อืม
อื
เนื้อมือ
มอย่างเดียวคือไม่ได้มั้ง
อืมจะได้ลำ
อืม
โอ้ยมาติดใจนี่โอ้ย
บอกเดี๋ยวมันเหรอ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยมันเนี่ยตาบ่หมดอันนี้
พ่อใหญ่นั่นไหม
เอออย่ายุ่งบราม
พ่อใหญ่
เสียบรามเรียงเก่งเถอะวะ
พ่อใหญ่ไปใส่ละไป ป่าเจ้าสุกแล้วเด้
มาเบอร์มาเบอร์มา
บ่ไม่ตะ
อืม
โอ้ยนั่นจะมานั่นเลยมาจะลุยนี่
อืมเออ